ดอกไม้ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนี้ให้เสียงเพลงแก่โลกล่า ดอกไม้หอมให้ความชื่นบานตา แม้ต้นหญ้ายังให้ออกซิเจนแก่เรา
จากความสำเร็จในปีแรกของโครงการหมอลำสร้างบ้านที่สร้างร่วมกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการดำเนินการเสร็จสิ้นจำนวนสามหลังคาเรือนซึ่งได้แก่หมู่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอห้วยราชอำเภอนางรองและอำเภอบ้านกรวด ในปีที่สองของโครงการหมอลำสร้างบ้านที่มีเป้าหมายในการสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ผู้พิการในการจัดทำโครงการในปีนี้ โดยร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์
ทำโครงการหมอลำสร้างบ้านขึ้น เพื่อหาทุนนะครับปัจจัย ในการที่จะไปสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ และคนพิการฉะนั้นเราตั้งโครงการเอาไว้หนึ่งปีเราสร้างสามหลังหลังละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งปีที่ผ่านมาครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราสร้างสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยทั้งสามหลังนะครับปีที่สองเราก็มีรูปแบบของการทำงานเหมือนเดิมมีเป้าโครงการอยู่ที่บ้านหนึ่งอำเภอละอาหารทรายสองอำเภอประโคนชัยสามอำเภอชำนินะครับสามอำเภอร่วมกันฉะนั้นแต่ละอำเภอก็จะได้รับปัจจัยจากโครงการหมอลำสร้างบ้านปีที่สองหลังละ หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกันเหมือนทุกปีและส่วนปัจจัยต่างๆ ส่วนที่เหลือเราก็มาจัดซื้อในเรื่องของเตียง นะครับเพื่อเอามาซ่อมและก็มาดูแลกันต่อไปและก็ส่วนของโรง ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างหลายท่านอาจจะมองว่าทำไมวัดถึงมาจัดโครงการหมอลำสร้างบ้าน และก็ถือว่าได้รับแรงศรัทธา ความอนุเคราะห์อุดหนุนในส่วนของเงินปัจจัยบัตรหมอลำสร้างบ้านฉะนั้นปีนี้ จึงฝากบอก บุญยังพี่น้องทุกๆคนที่ได้มีโอกาสอนุเคราะห์ ได้เสียสละปัจจัยเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทในการซื้อ บัตรเข้าชมหมอลำในครั้งนี้ท่านได้มีโอกาสในการสร้างบุญ ในการสร้างความเป็นอยู่ ให้มีสุขภาวะที่ดีขึ้น และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้จึงอยากบอกทุกท่านที่กำลังติดตาม นะครับได้อุดหนุนในการจัดซื้อบัตรหมอลำสร้างบ้านในปีที่สองนั้นถือว่าท่านได้ร่วมเดินและได้ร่วมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้และคนพิการถือว่าเรามีโอกาสสร้างบุญมาด้วยกัน วันนี้เราท่านทุกคนครับ เราสร้างมามากสุดท้ายเราเอาอะไรไปไม่ได้ มีเหลือเพียงแค่คุณงามความดีเท่านั้นวันนี้เรามาสร้างคุณงามความดีด้วยกันในการสร้างความสุขให้ความรักแบ่งปันสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ และคนพิการปีที่สองไปพร้อมกันครับเจริญพรครับ